มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนนะครับ ประเด็นร้อนในวันนี้ก็จะเริ่มต้นจากเรื่องของอุบลเราก่อนนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ฝนตกหนักทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับสองรายด้วยกัน
อืมฮึ ไฟดับด้วยเหรอเมื่อวานนี้นะครับ
รายแรกนี้เป็นเป็นครอบครัวสามีภรรยาและก็ลูกครับ
ครับ
แถวห้วยม่วงนะครับผมนะฮะขับรถมาแล้วปรากฏว่า
อืมฮึอ่ะ
ฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักแล้วก็มองไม่เห็นเส้นทาง
ครับว่าจะมองไม่เห็น
ลงข้างทางครับเกิดอุบัติเหตุโชคดีคือไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าอีกรายหนึ่งนี่กลับมาจากศรีสะเกษนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าชนเข้าไปก่อนถึงเซ็นทรัลนะครับ
อืม
โอ้ชนที่คอสะพานครับตายคาที่เลยนะครับ
โอ้โห หนักทีเดียวนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
อ่ะ ไปดูรายละเอียดกันนะครับ
พายุถล่ม นะฮะที่อุบลเรา
ข่าวนี้จากทางเมดิเจอร์ออนไลน์นะครับ พายุถล่มอุบลกระบะเสียหลักแหกโค้ง สามพ่อแม่ลูกติดในรถนะครับ อีกรายรถเสียหลักพุ่งชนคอสะพานเสียชีวิตเลยนะครับ โดยพายุถล่มจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ทำรถเสียหลักแหกโค้งนะครับ เพราะว่าถนนลื่นตกถนน สามพ่อแม่ลูกนะครับ ติดคารถติดคาซากรถนะครับ หน่วยกู้ภัยต้องเข้าไปช่วยนะครับ นำตัวออกมาแล้วก็อีกรายนะครับ เสียชีวิตเพราะว่ารถเสียหลักนะครับ พุ่งชนคอสะพานกระเด็นออกมาเสียชีวิตหนึ่งศพด้วยกันนะครับ โดยเมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็คือเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ ร้อยตำรวจเอกสม สมสมัยนะครับ ฝ่ายดี รองสารวัตรสอบสวนนะครับ สถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีนะครับ ได้รับแจ้งว่ามีรถกระบะเสีย เสียหลักแหกโค้งมรณะ โค้งมรณะห้วยคุ้มนะครับ ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งก็มีผู้ติดอยู่ในรถสามรายด้วยกันนะครับ ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิ มูลนิธิสิทธิพระจี้กงอรหันต์นะครับ กู้ชีพคุณธรรม นำอุปกรณ์เครื่องตัดถ่างนะครับ เข้าไปช่วยเหลือ ผู้ที่ติดรถที่ติดอยู่ในรถกระบะอีซูดีแม็กสีขาวนะครับ หมายเลขทะเบียนกไก่รอเรือ สี่สี่สี่สาม อุบลราชธานีนะครับ นำตัวนายธนพงศ์พิมพ์แน่นนะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี พร้อมภรรยาและก็ลูกชายที่ติดอยู่ในตัวถังรถออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ โดยทั้งหมดมีการตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ทางด้านนายธนพงศ์นะครับ เล่ากับทีมข่าว เล่าให้ทีมข่าวฟังนะครับ ว่าตนเองนี้นะครับ เดินทางพร้อมกับภรรยาและก็ลูกนะครับ มาจากอำเภอม่วง สามสิบ เพื่อกลับบ้านในตัวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมื่อขับรถมาถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งก็มีฝนตกหนักนะครับ พายุถล่มอย่างหนักทีเดียวนะครับ ทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทางนะครับ เนื่องจาก
เท่าที่ดูนี่ก็เท่าที่ดูนี่เป็นการพลิกตะแคงนะฮะ
ถนนลื่น ครับ
ไม่ถึงขนาดว่าพลิกหงายหรือพลิกคว่ำเพียงแค่พลิกตะแคง
อืม
แต่ก็รถก็ยับเหมือนกันนะฮะ
ครับ ก็พังยับทีเดียวนะครับ อ่า ก็ทำให้ภรรยาและลูกนะครับ และลูกติดอยู่ในซากรถนะครับ จนกระทั่งหน่วยกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ และนำตัวออกจากรถนะครับ
อืม ครับ
ด้วยความปลอดภัยนะครับ
อ่า
พร้อมทั้ง ฝากขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับทั้งข่าวทั้งข่าวทั้งของไทยรัฐและก็เมเนเจอร์ออนไลน์นี่ข่าวตรงกันเลยนะครับ
ในเวลาใกล้เคียงกัน เป็นยังไงครับ ตรงกันเลยใช่ไหมครับ
เหมือนหนึ่งเหมือนหนึ่งเป็นข่าวเดียวกัน <laughs> เหมือนหนั เหมือนคนเขียนข่าวคนเดียวกันครับ
เอาล่ะเล่าวันนี้ทันที่เข้าใจนะครับ
<chuckles> ครับ
และในเวลาเดียวกันนะครับใกล้เคียงกันนี่แหละไล่เลี่ยกันนะครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้รับแจ้งว่ามีรถกระบะอีซูดีแม็กสีเทาหมายเลขทะเบียนบใบไม้คอควายเก้าห้าสองสามอำนาจเจริญนะครับ
อืม ครับ
คันนี้เสียหลักนะครับไม่ใช่เสียหลักธรรมดานะชนคอสะพานด้วย
อ๋อ ชนคอสะพานด้วย
นะครับ ครับที่ร่องขี้นาคนะครับ
ครับ
ก่อนถึงห้างเซ็นทรัลสาขาอุบลราชธานีถนนเลี่ยงเมือง
อันนี้คือมาจากทางด้านศรีสะเกษนะครับ
มาจากศรีเกษนะครับ
ครับ
เขตบ้านทับไทยตำบลเจระแมอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับอันนี้ผลปรากฏก็คือมีผู้เสียชีวิต
อืมคาที่นะครับ
นะครับ ครับเมื่อเข้าไปตรวจสอบนะครับพบร่างนายชวกรทองสุขอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับเป็นคนขับรถแต่ไม่ได้อยู่ในรถครับเพราะว่ากระเด็นออกมาจากนอกรถนอกรถ
อื ม
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แสดงว่าไม่ได้คาดเข็มขัด ซ เอ่อ ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย
น่าจะใช่แน่นอน
ไม่คาด Safety Belt นะครับโอ้
ครับ
เอ
กระเด็นออกมาข้างนอกและได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันปั๊มหัวใจ
อือฮึ
นะครับก่อนที่จะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีนะครับก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
อันนี้ก็เป็น Isuzu เหมือนกันนะครับ
อืมครับโอ้โหยับเยินทีเดียว
แสดงว่า Isuzu นี่ได้รับความนิยมมากนะ
ครับ
ได้รับความนิยมนะครับลองคิดดู
แต่พอไปสอบถามนะครับสอบถามเพื่อนนายชวกรนะครับ
ครับ
ที่ทราบเรื่องที่มาดูที่เกิดเหตุนะครับเล่าว่านายชวกรนี้นะครับกำลังขับรถกลับบ้านหลังไปเยี่ยมเพื่อนที่บ้านท่าข้องเหล็ก
อืม อืม อ๋อครับ
อำเภอวารินชำราบนะครับไม่ใช่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ที่วาริน
อา ครับ
นะครับระหว่างเดินทางกลับมา
อืม
ฝนตกหนักครับนะครับ
แน่ฝนตกหนักนะครับ
ทำให้ทัศนวิสัยการมองนี่ไม่ดีแน่นอนนะครับมองอะไรก็ไม่ชัดแล้วล่ะ
ครับ แต่ว่าก็ไม่ชะลอความเร็วเหรอครับ?
นะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อาถ้าเผื่อชะลอความเร็วก็น่าจะสามารถเซฟได้นะ
อืม ครับซึ่งหลังจากที่ทัศนวิสัยไม่ดีแล้วนะครับทำให้รถตัวเองนี้เสียหลัก
ครับ อื
พุ่งชนคอสะพานนะครับก่อนที่ตนเองจะกระเด็นออกมาจากตัวรถนะครับ
ม ครับ สะพานก็ไม่หลบด้วยนะครับผม
ไม่ยอมโหลดนะนะครับไม่กลัวคอขาดหรือเปล่าไม่รู้สะพานนี้
อา ครับ คอสะพานนะครับ
นะครับ
แล้วก็คงไม่คาดเข็มขัดนิรภัยด้วย
ครับ อันนี้สำคัญเลยน่าจะใช่
ก็เลยกระเด็นออกมาจากรถนะครับนี่สาเหตุของการ
นะครับ
ก เกิดอุบัติเหตุนี้เกิดจากคน จากคนนะนี่ครับ เกิดจากคนเลยครับผม
อืมครับก็คือถ้าใส่ safety belt อย่างน้อยก็คือจะ save ตัวเอง
เซฟตัวเองได้นะครับ
ครับอย่างอย่าง
ยิ่งถ้าเผื่อมี Airbag ด้วยยิ่งสามารถที่จะช่วยได้ดีมากครับ
อ่าฮะ ครับก็คือเต็มที่ก็น่าจะรับบาดเจ็บ
อะฮะ
สาหัสบ้างเล็กน้อยแต่ไม่น่าจะขนาดนี้
เผื่อถ้าเผื่อสาหัสก็ไม่เล็กน้อยแหละครับผม <chuckles> มันต้องบาดเจ็บเล็กน้อย ไม่งั้น อะ บาดเจ็บสาหัส <chuckles> สาหัสเล็กน้อยไม่มีครับผม
สาหัสเล็กน้อย
นะ มันต้องบาดเจ็บเล็กน้อย ไม่งั้นบาดเจ็บสาหัสครับผม ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
อ๋อ ไม่ได้ใช่ไหม
<chuckles> ไม่
สาหัสเล็กน้อยไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีครับผมบาดเจ็บอ่า
โอ้ย
ตายเล็กน้อยเป็นแบบอาการตายเล็กน้อย
สาหัสอยู่แต่
มีแต่ว่าตาย
สาหัส สาหัสอยู่แต่เล็กน้อยไม่ได้เหรอ
<chuckles> โอ้ ไม่ได้ครับถ้าเผื่อสาหัสจะเล็กน้อยได้ไง
โอ้ยน่าจะกระต่อรอง
ต้องบาดเจ็บ ส เล็กน้อยมันก็บาดเจ็บสาหัส
หรือตายเล็กน้อยอย่างนี้ก็ไม่ได้เลย
คุณนี่โอ้ ไม่ได้ โตาย <chuckles> ครับผม
ต่อรองไม่ได้เลยเนาะ ครับ
คุณจะพูดไปเรื่อยเปื่อยไม่
<chuckles>
ไม่ได้นะครับผม
เอาเอาสรุปเป็นว่าอย่าประมาทแล้วกันนะครับเพราะว่าตายเล็กน้อยไม่มีนะครับบาดสาหัสเล็กน้อยก็ไม่มีนะครับ
ครับ อืม อ่า
ถ้าสาหัสเมื่อไหร่ก็คืออาจจะถึงถึงตายเลยนะครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อรถเออเสียหายเล็กน้อยนี่มีฮะเสียหายเล็กน้อยแล้วถ้าเผื่อถามว่าถ้าเผื่อรถเสียหายมากเสียหายน้อยนี่ทำยังไงผมก็แนะนำได้นะก็คือไปที่ทางด้านอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับเพราะว่าเขาเป็นอู่ที่ไม่มีนะอู่ใหญ่เล็กน้อยไม่มีนะครับ
อืมอืมๆๆ <chuckles> <chuckles> ไม่มีอีก <chuckles>
เขาเป็นอู่ใหญ่เลยครับผม <chuckles> มีพื้นที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ มากนะครับไม่มี โอ อาร์ เล็กน้อยมีอีกครับผม
อืมไม่มีอีกแล้วอืม
ครับ แล้วก็ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดมากครับผม แล้วก็รวมทั้งในส่วนของความทันสมัยเครื่องมือครบครันทันสมัยนะครับ ช่างเองก็มีการ upskill มีการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องนะครับคุณมั่นใจได้เทียบเท่ากับศูนย์บริการของรถยนต์นะครับแต่ว่าราคาย่อมเยากว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนอกจากนั้นเขาก็ยังมีการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็เพิ่มความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็อุปกรณ์ชั้นนำระดับโลกไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ เอ อาร์ บี ที จี เอ็ม หรือว่าเป็นโช้ค Profender น้ำมันเครื่องโททานแบตเตอรี่อมิรอนช่วงล่าง ที อาร์ ดับเบิลยู และก็รวมทั้งในส่วนของการให้บริการติดตั้งแก๊สอย่างครบวงจรนะครับทั้งเอ่อเดี๋ยวเพิ่มมานิดนึงฮะ ครับโอเคนะฮะ ขยับอีกนิดนึงครับผม ครับโอเคครับเสียงเบาไปเมื่อกี้นี่ฮะ
ครับ
เสียงมันอุดอู้นะฮะ
อืม
แล้วก็รวมทั้งในส่วนของทางด้าน การที่เราจะ ติดตั้งแก๊สอย่างครบวงจรทั้งติดตั้งตรวจสภาพและก็ออกใบรับรองการติดตั้งโดยวิศวกรนะครับตรงไปเลยนะครับอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการครับ
ครับ ลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นลูกบอลดับเพลิงที่ผลิตโดยคนไทยนะครับเป็นลูกบอลที่ไม่ใหญ่มากนะครับใช้งานสะดวกสบายนะครับคุณแค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิงนะครับหรือว่าแขวนลูกบอล Elite Fire ไว้ในจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้นะครับ เมื่อลูกบอล Elite Fire เจอความร้อนก็จะทำงานของตัวทำงานด้วยตัวของเขาเองนะครับคือจะระเบิดตัวเองออกมานะครับสารเคมีที่อยู่ข้างในก็จะระเบิดระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายนะครับคุณไม่ต้องไป ซุ่มดูนะครับว่าจะมีไฟไหม้หรือไม่นะครับแค่ให้ลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นยามป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่ออฟฟิศของคุณก็เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วนะครับหาซื้อลูกบอล Elite Fire มาได้เลยนะครับสั่งมาที่เราได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สามและก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ใช่ก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยนะครับให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปควรหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพแล้วเรายังสามารถที่จะเลือกชนิดของเลนได้ด้วยเป็นเลนกระจกเลน multi-close หรือว่าเป็นเลน Progressive นะฮะราคาต่างกันคุณภาพก็ต่างกัน แต่ว่าเราสามารถที่จะเลือกได้ครับ สวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ที่อุบลการแว่นตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ
ทางโครงการก่อสร้างทางลอดต่างระดับนะครับแยกดงโอพึ่งและก็แยกวนารมนะครับฝากแจ้งถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ใช้รถใช้ถนนในแยกนั้นนะครับในช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับทางโครงการก็จะมีการขุดเจาะนะครับเพื่อทำทางลอดนะครับเมื่อมีการขุดเจาะก็จะปิดถนนนะครับเมื่อปิดถนนแล้วนะครับการจราจรก็อาจจะมีการติดขัดนะครับและก็ใช้งานไม่สะดวกเท่าไหร่นักในบริเวณทั้งสองแยกนะครับทางโครงการก็เลยทำแผนที่ทางเลี่ยงทางเบี่ยงนะครับให้คุณคุณผู้ฟังเข้าไปศึกษานะครับไปถ่าย คิว อาร์ Code ที่ Facebook ของอาจารย์นพพรนะครับถ่ายเสร็จแผนที่ก็จะปรากฏขึ้นมาชัดเจนทีเดียวนะครับอยากคุณผู้ฟังมาจากตราการพืชผลนะครับ <coughs> จะไปอำนาจเจริญนี้ไปเส้นทางใดหรือว่ามาจากศรีสะเกษจะไปยโสธรไปเส้นทางใดสะดวกสบายนะครับแผนที่ปรากฏชัดทีเดียวนะครับนอกจากนั้นทางโครงการก็ยังทำป้าย บอกทางนะครับให้คุณผู้ฟังเข้าไปศึกษาด้วยนะครับทั้งสองโครงการนี้นะครับใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณสามปีนะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นทางลอดต่างระดับที่สวยที่สุดในภาคอีสานครับ
ครับนี่ก็เป็นทางลอดต่างระดับสองชั้นนะครับในภาคอีสานถ้าเผื่อเป็นอุดรจะเป็นทางลอดต่างระดับนะฮะ
สามชั้น
สามชั้นนะครับซึ่งเขาก็มีการเปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อต้นปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาครับ